สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากแนะนำสุดยอด gadget แห่งปีที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พอลองใช้นวดแล้วครับ ขอบอกเลยว่าโคตรฟินโคตรดีเลยครับ
มันสบายดีจังเลยฮะ ยิ่งมีเพลงด้วยนะ มันจะทำให้เรามีสมาธิในการที่จะ พักผ่อนมากขึ้นครับ มีความรู้สึกมันมีความโล่งอะ่ะ ตอนนี้ผมรู้สึกสบายดวงตามาก สวัสดีครับเพจ Mr. Vray Gadget and Review นะครับ หลายๆท่านนะอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของความเมื่อยล้าของดวงตาครับ รู้สึกไม่สบายดวงตา อันเนื่องมาจากการทำงานที่ต้องใช้สายตา รวมไปถึงการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนั่นเองครับ โดยวันนี้ผมจะนำเสนอครับเป็น gadget ที่จะช่วยดูแลดวงตานะครับ รวมไปถึงเพิ่มความผ่อนคลายให้กับดวงตาของเรา ผมอยู่กับ FULI Smart Eye Massager ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องนวดตาขนาดพกพา ฟังก์ชันจัดเต็มครับ gadget ดีๆ ที่จะคอยดูแลสุขภาพดวงตาของเราให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวมาทำการ unbox ดูอุปกรณ์ด้านในกันดีกว่านะครับครับอ่ะเป็นคู่มือการใช้งานที่บอกรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยนะครับ ต่อไปครับเป็นตัวเครื่องนี่ผิวสัมผัสรวมไปถึง feeling ในการสัมผัสเนี่ยเรียกได้ว่ามีความนุ่มนวลมากๆนะครับ ตัวเครื่องมีน้ำหนักที่เบามากๆนะ แล้วก็ตัวรองด้านในนะครับ จะผลิตจากเรียกว่าเป็นหนัง TPU อย่างดีนะ ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้แต่อย่างใดด้วยนะครับ ใส่แล้วไม่มีความระคายเคืองนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสายรัดด้านหลังนะ เป็นสายแบบยืดนะครับ สามารถที่จะปรับระดับเนี่ยได้หลายแบบด้วยนะครับ ออกแบบมาได้ทันสมัยมากๆนะครับ ด้านข้างนะครับจะเห็นเป็นปุ่มเปิดปิดนะ นี่อยู่ด้านนี้แล้วก็เป็นแบบไฟ LED นะครับแสดงสถานะมาให้บริเวณโดยรอบตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับเป็นพอร์ตชาร์จ Micro USB นะ เราสามารถที่จะชาร์จไฟได้นะครับ แล้วก็ภายในกล่องเนี่ยเขายังแถมสายชาร์จที่เป็นแบบ Micro USB มาให้ด้วย 1 เส้นนะครับ โดยเราสามารถใช้หัวชาร์จมือถือนะเสียบเข้าไปได้เลยนะครับเนื่องจากว่าตัวเครื่องนวดตัวนี้เนี่ยพับได้ 180 องศานะครับ ก็ทำให้เราเก็บไว้ในกระเป๋าเดินทางนะครับ ในกระเป๋าเป้หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะไม่กินพื้นที่นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้พอนะโหมดนี้จะเป็นโหมด automatic นั่นเองครับ การนวดก็จะค่อยๆ นวดบริเวณรอบดวงตานะครับ สลับกับการนวดบริเวณขมับนะฮะแล้วก็มีการกระจายเรื่องของการประคบร้อนบริเวณโดยรอบนี้ให้ด้วยนั่นเองนะครับ มันสบายดีจังเลยฮะ ยิ่งมีเพลงด้วยนะ มันจะทำให้เรามีสมาธิในการที่จะพักผ่อนมากขึ้นครับ กดอีกครั้งหนึ่ง โหมดนี้จะทำการนวดบริเวณขมับครับ สลับกับการไล่ระดับครับ ไปตรงบริเวณรอบๆดวงตานะ และมีการกระจายเรื่องของการประคบความร้อนให้ ในการนวดในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ อีกโหมดหนึ่ง โหมดนี้จะมีการกระตุ้นครับบริเวณรอบดวงตาด้วยการสั่นสะเทือนเป็นระยะระยะครับ โหมดนี้จะเน้นแบบความชิลๆครับนวดกันไปแบบเนิบๆสบายๆอะไรประมาณนี้ นะตอนนี้ผมสัมผัสได้ถึงความอุ่นนะบริเวณรอบๆดวงตาครับ อ่ะอีกโหมดหนึ่ง โหมดนี้เป็น Sleep Mode ครับเขาจะค่อยๆนวดครับเป็นระยะระยะนะ แล้วก็เพลงบรรเลงเนี่ยชวนให้ ฝันหวานเลยทีเดียวฮะ
เราสามารถทำการปิดเพลงได้ด้วยการกดไปที่ปุ่ม power 2 ครั้งติดกัน ตัวเพลงก็จะหยุดลง แต่ทั้งนี้การนวดยังคงอยู่ครับ หรือหากต้องการที่จะเปิดให้เล่นเพลงใหม่ก็กดที่ปุ่มเดิมอีก 2 ครั้ง เพียงแค่นั้นเองครับ
เวลา จะปิดเครื่องก็กดปุ่มค้างไว้นะครับเฮ้ย โอ้โห ตอนนี้ผมรู้สึกสบายดวงตามากมีความรู้สึกมันมีความโล่งอะ จากการประคบร้อนด้วยแล้วก็การนวดบริเวณขมับให้ด้วยเนี่ยอันนี้ถือว่า ลดความตึงเครียดได้มากพอสมควรเลยนะครับใครทำงานเครียดมานะผมแนะนำเลยครับเครื่องนวดตา FULI 4D Smart Eye Massager ตัวนี้แหละ ช่วยผ่อนคลายได้อย่างดีเลยทีเดียวครับโอเคครับแล้วสำหรับเครื่องนวดตา FULI 4D Smart Eye Massager ตัวนี้นะครับมีวางจำหน่ายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและขอบอกไว้เลยว่าราคาไม่แพงด้วยจับต้องกันได้ทุกคนแน่นอนครับผมจะลงลิงก์สั่งซื้อสินค้าให้ใต้โพสต์นี้เพิ่มเติมแล้วกันครับและสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ